เดี๋ยวพบกับพิธีกรงานมินิโรดโชว์ที่ไทยวัสดุสาขานครราชสีมาไอ้ยสาขาปากช่องครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ
สวัสดีครับ ผม Panumas นะครับเดียนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า เครื่องจักรของ XCMG เนี่ย มีดียังไงนะครับมาดูนะครับผม
อ่า ครับ
มีดีทั้งสามรุ่นเลยนะครับผมไม่อยากจะโม้นะครับ
อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับ
XE 55 DA
หนึ่ง ครับมีดีครับ
มีดีละหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีก ตัวนี้ก็คือ XE หนึ่งสามห้ามีดีครับ มีดีสองครับ
D สองแล้วนะครับ
ครับผม ส่วนต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น XE สองศูนย์ห้า D ก็มีดีอีกนะครับ
อ่าเห็นไหม
บอกแล้วนะครับว่ามีดีจริง ๆ นะครับ งานนี้
อ่านี่
ครับผม
ทีนี้ผมถามให้แล้วลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบถามกัน
อืม
นะฮะว่ารถของเราเนี่ย กินน้ำมันไหม เดี๋ยวให้ทางผู้เชี่ยวชาญตอบสักนิดหนึ่งฮะตกลงว่ารถเรากินน้ำมันไหมฮะ
รถของเรานะครับ ผมเคยให้ก๋วยเตี๋ยวมันกินแล้วนะครับ มันไม่กินนะครับ ผม มันไม่กินนะครับ
ไม่
สรุปแล้วมันก็ต้องกินน้ำมันอยู่ดีอะนะครับ
ไม่ควรนะ ไม่ควรไม่ควรลูกค้าบางคนเข้าใจผิดให้กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะ อันนี้จะมีผลกับเครื่องยนต์
ครับผม ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวติดหวานครับผม
อ่าทีนี้ ตัวนี้นิดนึงเป็นเดี๋ยวเป็นสาระนิดนึงก็คือตัวนี้เนี่ยกินน้ำมันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่
อ่า ตัวนี้ก็จะหกสูบของเราเนี่ยร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเครื่อง common rail เนี่ยครับ จริงๆ แล้วเครื่อง common rail เนี่ยออกแบบให้มาประหยัดน้ำมันอยู่แล้วสำหรับเจ้าตัวเนี้ยก็อยู่ประมาณสักสิบสามสิบสี่ลิตรต่อชั่วโมงครับ
อืม อ่าถือว่าประหยัดน้ำมัน
อ่า ถือว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ
อย่าลืมนะฮะ ไม่ให้กินก๋วยเตี๋ยว
ครับผมแล้วถ้ามันกินแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาดู
ครับอ่าครับ
นี่ส่วนตัวนี้เป็นตัว XE 1 3 5 D รถขุดไซส์กลางขนาดยอดนิยมนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะลูกค้าเนี่ยขนย้ายง่ายนะฮะ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะดูบุ้งกีขนาด 0.5
ใช่ครับ
อ่า
0.5 ตัวนี้จะเป็นไซส์พิเศษพิเศษนะครับ ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น 135 ที่เป็น arm ยาวนะครับ arm จะยาวกว่าปกติเนี่ย อ่า ถ้ารุ่นปกติเนี่ย ยาวกว่า50เซนครับ
นี้บุ้งกีหลายคนลูกค้าจะเข้าใจผิดนะฮะ อันนี้ถามว่า เอ๊ะ บุ้งกีคุณใช้เหล็กอะไร บางคนเข้าใจว่าเป็นเหล็กไหลไม่ใช่นะฮะ เหล็กน้ำพีก็ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญตอบนิดนึงฮะ จริง ๆ แล้วบุ้งกีของเราคือเหล็กอะไรครับ
โอ้โห อันนี้คือเหล็กมาจากโรงงานเลยนะครับ
ครับ
คุณอย่าลืมนะครับว่า โรงงานเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย ตอนนี้มีแค่สองประเทศนะครับ มีจีนกับอินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นเหล็กเกรดของเราที่เอามาทำเนี่ย จะเป็นเหล็กเกรดพิเศษสำหรับงานขุดโดยเฉพาะเหล็ก hard dock นะครับผม
อ่าใช่แล้วครับ
อ่า
อ่า
ตัวนี้แข็งแกร่งครับ แข็งแกร่งมาก ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กขนาดยอดฮิต มีดีก็ 55D นะครับ ก็น้ำหนัก 5 ตันขึ้น
อืม
สามารถขึ้น 6 ล้อนะครับ คนขับคนเดียวขับ 6 ล้อเสร็จขับไปโคต่อนะครับ อ่าอ่าครับส่วนรถส่วนรถ
เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาถาม ว่า เอ๊ะ ขับเข้าขับเข้ามาแล้วเห็นโปรโมชั่นเราลด 70%เลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวให้ทางผู้จัดการสาขาตอบนิดนึงว่าเข้ามาเอ้าโอ้โห
อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าโอ้โหรถล้างสต็อกของเราสต็อกยังอยู่นะครับ
ครับไม่ใช่นะฮะ
ยังไม่ได้ล้างนะครับไม่ใช่ฮะ
อันนี้โปรโมชั่นของไทยวัสดุเขานะฮะไม่ได้เกี่ยวกับรถเรา
ใช่ครับผม ใช่ งานโปรโมชั่นของเราสามวันเนี้ยก็โปรโมชั่นก็อ่าดาวสิบเปอร์เซ็นบริษัทก็ช่วยดาวอีกสิบเปอร์เซ็น
ใช่แล้วครับ
ในหนังสือสัญญาเนี่ยเท่ากับลูกค้าดาวยี่สิบเปอร์เซ็น
ใช่แล้ว
ครับผมก็จัดงานสามวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยู่ในเขตปากช่องเขาใหญ่ ก็แวะมาที่บูธเราได้นะครับ
อืม
ที่ไทยวัสดุสาขาปากช่องนะครับ
ได้ครับอ่างั้นวันนี้สำหรับการรีวิวสั้น ๆแค่นี้
ครับผม ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ